สวัสดีค่ะคุณหมอ
คุณน้ำผึ้งครับคุณเจนนี่ครับผม
ครับคุณหมอครับ
คุณหมอคะคือว่าน้ำผึ้งมีเรื่องปรึกษาคุณหมอค่ะ เพราะว่าค่ะน้ำผึ้งเนี่ยมีอาการอย่างหนึ่งอะนะคะ นั่นก็คือว่ามันจะเคืองตาบ่อยๆ แล้วก็ตาแห้งด้วยอะนะคะ ก็เลยอยากจะมาปรึกษาว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับช่วงนี้นะครับอากาศบ้านเราก็ค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็แห้งนะครับช่วงนี้ก็จะหมอจะเจอคนไข้มีอาการเคืองตาจากภาวะตาแห้งได้บ่อยนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มีสุ่มเสี่ยงที่จะตาแห้งง่ายนะครับเช่นคนสูงวัยนะครับอันที่สองอาจจะเกิดจากคนที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นประจำใส่นานๆก็จะมีตาแห้งนะครับหรือคนที่ทานยาพวกยาแก้ภูมิแพ้นะครับก็จะมีภาวะตาแห้งได้ง่ายรวมทั้งคนที่ใช้พวกหน้าจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆหรือใช้มือถือบ่อยๆก็จะเกิดภาวะตาแห้งได้ง่ายนะครับจริงๆเวลาเราอยู่ภาวะอากาศร้อนเนาะแล้วก็อากาศแห้งก็ร่างกายจะสูญเสียน้ำปริมาณมากนะครับในร่างกายก็ทำให้การสร้างน้ำตาก็ลดลงด้วยนะครับการหล่อลื่นความชุ่มชื้นภายในดวงตาผิวดวงตาก็น้อยลงนะครับทำให้เกิดอาการเคืองตาตาแห้งได้นะครับดังนั้นการดูแลดื่มน้ำทดแทนก็เยอะๆนะครับอาจจะดื่มบ่อยๆนะครับให้ได้สักวันละ สองถึงสาม ลิตรหรืออาจจะมีการใช้น้ำตาเทียมร่วมด้วยเพื่อให้ความชุ่มชื้นที่ผิวตานะครับการสวมแว่นกันลมกันแดดก็ลดการระเหยของน้ำตานะครับรวมทั้งการอย่าลืมการกระพริบตานะครับเวลาจ้องหน้าจอคอมกระพริบตาบ่อยๆนะครับผม
คุณหมอแนะนำแล้วผมรู้สึกกระหายอยากดื่มน้ำแล้วครับ
เดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปดื่มน้ำนะ ขอบคุณคุณหมอก่อนดีไหมที่คุณหมอแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับเราอ๋อ
อ๋อครับ อ๋อได้ครับ
ค่ะค่ะคุณหมอคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะอ่าตอนนี้อยากจะดื่มน้ำแล้วใช่ไหมอ๋อพี่ก็อยากดื่มน้ำแล้วเหมือนกัน
ครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ